ลูกนี้กินได้นะทุกคน จะเนี้ย กินได้นะครับผม ไปต้มต้มทำแกงใส่ปลาทูก็อร่อยนะ แล้วตามมันด้วยพวกนายพรานหรือเปล่า เพิ่มเติมขึ้นมา มาดูความเรียบร้อยด้วยกันที่นี่ อ่าอุ๊ย หัวโขกไปทีนะ โอ้หน้าสั่นเลย โอ้ย กราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยอยู่กับผมแฝดใหญ่นะทุกคนนะวันนี้ใหญ่จะพาทุกคนนะครับผมเข้าไปที่ห้างของพวกผมที่สร้างกันไว้ ซึ่ง ผม ครั้งก่อนเนี่ยไปเจอนะทุกคนไปเจอพี่คนหนึ่งเออ ผมเรียกว่าพี่ด้วยกันเพราะว่าอายุเขาประมาณสามสิบนะ อายุประมาณสามสิบกว่านั่นแหละทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะชื่อพี่เจมส์นะ ซึ่งพี่เจมส์เขานั่งอยู่ที่ห้างเป็นคนที่หลงทางมาแต่ พี่เจมส์นั่นเองที่ ไม่หลงทางธรรมดานะหลงทาง แบบ หลงทางก็หนีเรื่องร้ายๆมา เออ เหมือนเขาไปเจอกลุ่มของคน คนที่ เหมือนเป็นเราแบบคนไม่ดีอ่ะเอออยู่ในป่า ไปเจอเขาเหมือนเขาไปเจอแล้วพวกมันกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มันคิดว่าพี่เจมส์จะรู้เรื่องของอะไรอะไรของมันหรือเปล่าพี่เจมส์มันรีบวิ่งออกมาตอนนั้นเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้ว ทำให้พวกมันสงสัยพี่เจมส์ว่าตามพี่เจมส์ขึ้นมาจนมาเจอนะแล้วก็ เหมือนจะ มาหาเรื่อง มีการใช้อาวุธ ยิงขู่นะทุกคนนะซึ่งผมเองก็ตกใจแล้วก็ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างยังไงหรือว่าที่มาที่ไป ที่แท้จริงเป็นยังไง แต่ที่รู้คือพี่เจมส์เขาไม่น่าเป็นคนที่ไม่ดีหรอกเออเขาเป็นคนที่มาเที่ยวป่าแล้วก็หลงป่าทุกคนนะ โอเค วันนี้ตั้งใจจะกลับไปดูห้างอีกครั้งหนึ่งอยากรู้ว่าที่ห้างผมยังสภาพดีอยู่ไหมมีปัญหาอะไรไหม จะไปนั่งชิวๆแล้วก็กะว่าจะมานอนค้างที่นี่สักคืนทุกคนนะเตรียมกระเป๋าเป้พร้อมละจะนอนค้างที่ห้างสักคืนหนึ่งนะ นอนคนเดียวอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงทุกคนนะ เหมือนผมเจอมะเขือมะเขือมะเขือพวงปะนี่ ใช่ปะใช่มะเขือพวง อาจเป็นพวกนกสัตว์ป่าเนี่ยกินแล้วมา มันมันมาถ่ายแถวนี้ไว้แล้วทำให้มันงอกขึ้นมานะ โอเคก็ฝากพี่ เอฟ ซี นะผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ของ พี่แฝดพาไปเรื่อยพี่แฝดบีสองทีนะทุกคนนะ เป็นเพจ Facebook ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่นะผมจะแปะโปรไฟล์ให้ดูว่าเป็นแบบนี้นะพี่แฝดพาไปเรื่อย เวอร์ชันใหม่ทุกคนนะก็ฝากพี่ เอฟ ซี เข้าไปกดติดตามไปทีนะขอบคุณมากๆทุกคนที่ support แล้วก็ให้กำลังใจเป็นห่วงพวกเราคลิปนี้ขอเดินทางต่อครับผมกดไลค์กดแชร์ทีนะครับ นี่ทุกคนเส้นทางก็จะออกมานี้นะเริ่มต้นเส้นทางในการเดินลงไป ตามทางที่เคยเดินประจำ โอ้ เสียงนกร้องแบบ ชัดเจนมาก ได้ยินไหมครับ ต้องระวังนะพอดีทางมันเริ่มรกเนี่ย ก็จะมองอะไรไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แล้วก็ มันจะมีร่องรอยของฝนตกไม่นานนะทุกคน เสียงนกร้องแบบเพราะมากๆครับพี่ เอฟ ซี ตรงนี้ต้องระวังนะมีหลุม ตกไปนี่มีขาพลิกขาหักเลยนะหลุมลึกมากๆตรงนี้ใช่ไหม อืม ตรงนี้สวยมากคนเปิดมาสว่างแล้วก็เจอน้ำนะ ธรรมชาติสุดๆทุกคน ธรรมชาติดีมาก ปึ๊บ ป่าสมบูรณ์ สมสมบูรณ์สุดเลยนะ เสียงนกนานาพันธุ์นี่ร้องเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าวทุกคน ใบนี้สวยมากทุกคน เป็นใบเฟิร์นนะ นกร้องเสียงแบบ เหมือนมาประชุมกันหรือเปล่าทุกคนพวกนก ได้ยินเสียงไหม ร้องจากต้นไม้ต้นนั้นที่ผมเคยบอกว่ามันสวยแล้วก็เป็นต้นที่เคยเจอพวกผึ้งมาทำรังนะทุกคน แต่ส่องไปไม่เห็นเจอนกสักตัวเลย ตอนนี้ผมเองก็กำลังเดินแล้วก็ดูรอบๆไปด้วยนะ น้ำใสมากพี่ ลูกนี้กินได้นะทุกคน จะเนี่ย กินได้นะครับผม ไปต้มต้มทำแกงใส่ปลาทูก็อร่อยนะ น้ำสองสายนี้สีไม่เหมือนกันนะนี่ออกสีขาวขุ่นๆนะ แต่สายนู้นออกขาวใสทุกคนเจอปะ ออกสะอาดใสๆเลย ว้าว สวยมาก ตอนนี้มันลูกไทรเริ่มขึ้นอ่ะเดี๋ยวพวก นกหรือว่าพวกสัตว์ที่มากินลูกไทรจะมาเยอะมากเลย ลูกไทรขึ้นเยอะมากนี่ เต็มต้นเลยทุกคน แล้วตามมาด้วยพวกนายพรานหรือเปล่า คิดว่าใกล้ถึงนะ ที่พักของพวกเรา หอมมากเลยพี่ ใบนี้หอม คนไว้ทำแกงกัน หอมมาก โอ้ผมมาถึงแล้วครับผม ห้างของพวกผมนะที่สร้างกันไว้ ยังเฮ้ยมีฟืน มันจะมีคนมาพักแล้วหาฟืนเพิ่มไว้แน่เลย ใช่ไหมทุกคน มีฟืนเพิ่มเติมขึ้นมา นี่ ข้างล่างบ่อน้ำยังเหมือนเดิมนะ ก็ถือว่าไม่มี อะไรผิดปกตินะครับผมยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ดี เดี๋ยวมาดูความแข็งแรงของห้างก่อน อย่างแรกกระเป๋าขึ้นไปก่อนเลย อึ๊บ โอ้สบาย <sighs> ครั้งก่อนผมเจอพี่เจมนะ ที่ พี่ที่หลงป่ามานั่งบนห้างตกใจคิดว่าเป็นพวกโจรนะ ก็ผมพาเขาไปข้างล่างนู่นตรงหาดทรายใช่ไหมทุกคนนะ ผมไปนั่งหาดทรายเขาข้างล่างนู่นเลย แล้วมีพวกไอ้กลุ่มที่เจอเขาตอนกลางคืนตามมาหาเรื่องนะ ไปผมขอขึ้นไปบนห้างก่อนดีกว่า Let's go โอเค ตอนนี้ขึ้นมาบนห้างเป็นที่เรียบร้อยนะต่อไปขอ เช็คสภาพเตาก่อนว่าต้องเคลียร์เตาทำเตาใหม่ไหมนะ เพราะรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนพวกขี้เถ้าจะเยอะเหลือเกิน มาทุกคน นั่งห้างของพี่แฝดกันนะ ก็อาจจะไม่สวย perfect เท่าไหร่แต่ว่าทำด้วยความตั้งใจแล้วก็ มีเจตนาอยากเผื่อแผ่ให้คนที่เดินป่าด้วยนะไม่ใช่แค่เราอย่างเดียว ไหนพี่วิวสวยไหมครับ ผมว่าผมไม่ค่อยมั่นใจ ผมต้องระวังกล้องตัวตกนะหายทับขากล้องไว้ก่อนดีกว่า แกไม่พลาดนะ เป่าเนี่ยทับไว้ เออเออปลอดภัยขึ้นหน่อย ถือว่าอากาศดีทุกคนนะมองไปเห็นหน้าผาเห็นเห็นน้ำตกไหลเห็นภูเขาข้างหน้า องค์ประกอบองค์ประกอบเป็นครบนะทุกคนสบายสบาย เหมือนผมมันโดนอะไรสักอย่างอะ ใบของพืชอะไรสักอย่างที่มันคันๆอะตอนนี้รู้สึกคัน คันแถวลำตัว เราก่อไฟสักกองดีกว่า อากาศดีมากทุกคนวันนี้ผมเตรียมที่นอนเตรียมเปลมาด้วยนะเดี๋ยวผมกะว่าจะนอนพักผ่อน ยาวๆที่ไปเลยทุกคน ก็ มีของกินเล่นเป็นมาม่าครับอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นของแบบหวือหวาหรือว่าอลังการมากเท่าไหร่ ขนมนมน้ำเนี้ยพกมากระเป๋าแต่ว่า ตอนนี้ผมยังไม่หิวนะผมก็ยังจะไม่กิน เดี๋ยวไว้ถ้าหิวค่อยกินดีกว่า เข้าเยอะมากทุกคน โอ้ลมแรงดีมากทุกคนอากาศดีสุดเลยนะ ลมโคตรดีเลย คันมากเลย ผมคิดว่าเรื่องของดวงฤดีที่ผมได้ สั่งสอนไปนะ ก็คงหลับจำบ้างแหละ ผมไม่อยากทำบาปเยอะทุกคนผมไม่อยากจะปิดชีพใครอีกนะ มีพี่ที่เด็กคน ก็ ด่าผมมาเยอะนะแล้วก็แช่งผมมาเยอะด้วยเรื่องของที่ผมมาปิดชีพพวก โจรป่าเอยอะไรเอยเนี่ยในป่า ซึ่งถ้าผมไม่ทำอ่ะผมก็โดนนะพี่ เรียกว่าการป้องกันตัวดีกว่าแต่ว่า มันมันมันเป็นเหตุที่สุดวิสัยจริงๆอ่ะผมต้องป้องกันตัวแบบว่าขั้นเด็ดขาดทุกคน ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปเราไม่ทำเขา เขาทำเราเราอาจไม่มีโอกาสอีกนะ ก็คือตายแหละเอาง่ายๆ ไฟติดแล้วทุกคน ก็ไม่เน้นกองไฟใหญ่นะทุกคนเน้นแค่ไล่แมลงสร้างความอบอุ่นก็พอละ เสียงเหมือนคนตะโกน ไม่รู้หูฝาดหรือเปล่านะ ตอนนี้ไฟผมได้ทุกคน แล้วเอากระเป๋าค้ำยันไว้เพื่อไม่ให้กล้องล้มนะ ป้องกันไว้ก่อน นี่ อากาศดีทุกคน วันนี้ก็พาพี่ เอฟ ซี มาชม ห้างของเราแล้วก็ได้มาเขาเรียกว่าไงนะ มาดูความเรียบร้อยด้วยกันที่นี่ อ่าอุ๊ย หัวโขกไปทีนะ โอ้หน้าสั่นเลย โอ้ย เรียบร้อยหัวโขกปวดเลย วิวสวยมากพี่ข้างล่างอ่ะดูดิ ว้าว ห้างที่แข็งแรงมากๆนะบอกเลย โคตรแข็งแรง ทุกอย่างเราใช้ไม้ที่ ไม้สดแทบทั้งตัวนะ อากาศดีนะเนี่ยไม่ถือว่าร้อนเท่าไหร่ ชิลมากเลยทุกคน เสียงน้ำตกไหลโคตรฟินเลย โอเคผมขอนั่งพักก่อนนะทุกคนนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ได้พักผ่อนแล้วก็คิดว่าร่างกายผมเริ่มกลับมา เรียกว่ากระชุ่มกระชวยแล้วก็รู้สึกได้รับพลังงาน ความธรรมชาติเนี่ย เต็มๆทุกคนนะผมก็หามองผมหามองอะไรรู้ไหม ผมได้ยินเสียงเหมือนมีใคร เดินอยู่ในป่าเออแต่ผมหาตัวไม่เจอ อาจจะเป็นสัตว์ป่าหรือเปล่าไม่แน่นะทุกคน เป็นพวกสัตว์ป่าออกมาหากินหรือว่าพวกช่วงนี้ลูกแสบมันขึ้นไง พวกสัตว์ป่าน้อยใหญ่เงี้ยออกมาหาของป่ากินหรือเปล่านะทุกคนนะ อากาศดีมากๆทุกคนแดดไม่ร้อนแล้วอีกอย่าง ตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าแต่ผมไม่กลัวนะฝนตกผมมีไฟชีตขึงไฟชีตมันก็จบทุกคน ซึ่งคืนนี้ผมตั้งใจนอนที่นี่ทุกคน ไม่รู้ว่าบางคนอาจคิดว่าอันตรายนะบางคนอาจคิดว่ามันไม่ไม่มันเสี่ยงไปหรือเปล่ามาคนเดียว แต่ผมกลับชอบแบบนี้นะ ชีวิตที่อยู่คนเดียวก่อนหน้านี้ผมอยู่กับ นางดวงฤดีที่ต้องคอยไปดูแลต้องคอยมา support ต้องคอยช่วยเหลือ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่ว่าผมทำด้วยความเต็มใจไง ไม่เพราะว่า หลงเขาเสน่หานะทำด้วยความแบบ เป็นห่วงพวกเขาอยากให้พวกเขาแบบ มีกินมีใช้เออ ไม่ให้พวกทรัพย์สินเงินทองนะ ให้เป็นพวกของใช้ของกินมากกว่า ก็ถือว่าผมได้ทำบุญไปถึงวันนี้ สิ่งที่ผมทำไปจะไม่ไม่ทำให้นางดีขึ้นไม่ทำให้นาง คิดได้ ก็แล้วแต่นางทุกคนเพราะว่าผมไม่เอาแล้วผมพอแล้วนะ คลิปนี้ผมจะขอจบไปแค่นี้ก่อนเพราะว่าผมจะขอถ่ายสองคลิปนะ จะถ่ายตอนกลางคืนด้วยตอนผมนอนนะทุกคน หวังว่าวันนี้พี่ เอฟ ซี ได้ดูคลิปที่ผมตั้งใจมานอนพักป่าคนเดียวแบบนี้ทุกคนดูดิ ธรรมชาติดีมาก มีกองไฟมีที่นอนมีน้ำน้ำให้อาบ แค่นี้นะทุกคนชีวิตต้องการแค่นี้จริงๆนะ ก็ฝากทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็รอดูคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันคลิปต่อไปทุกคน อี พี สอง let's go.